สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมพลวัฒน์นะครับ วันนี้มาดู เทคนิคหนึ่งนะครับในการที่เราจะสร้างระบบ Auto Responder นะครับ ซึ่งผมเองแนะนำค่าย getresponse นะครับ ซึ่งนักธุรกิจเครือข่ายระดับโลกเขาก็ใช้กัน นะครับ สำหรับการเรียนสำหรับวิดีโอเนี่ยนะครับ จะสอนวิธีการเปิด Account ฟรี นะครับ โอเค สิ่งแรกก็คือว่าสำหรับท่านไหนที่ได้รับเมลผมนะครับ ซึ่งอาจ จะมีแจ้งไว้นะครับ ว่าให้กดที่ไหนใช่ไหมครับในการเปิด Account ฟรีนะครับ แต่สำหรับท่านไหนที่ดูผ่านเว็บไซต์ผมนะครับ สามารถที่จะกดในเว็บนะครับ ที่ตรงที่เขียนว่าให้กดที่ไหนนะครับ ในการที่จะเข้าไปเปิด Account ฟรีนะครับ โอเคนะครับ วิธีการนะครับ ลองดูนะครับ ตรงที่แจ้งให้กดนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็รอสักครู่ นะครับ มาดูในส่วนของการที่จะเปิด Account ฟรีนะครับ เป็น ในการที่จะทำตัว Auto Responder นะครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ด้วยการเรียนรู้แบบฟรีไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราพร้อมนะครับ ที่จะเริ่มทำการตลาด นะครับ ทางออนไลน์นะครับ แล้วก็เป็นระบบที่เป็น Auto Responder นะครับ แนะนำว่าควรที่จะมีการอัปเกรดนะครับ ซึ่งมันสามารถอัปเกรดได้ทีหลังนะครับ แต่วันนี้มาดูวิธีการนะครับ ว่าเราจะ เปิดยังไงนะครับ แล้วก็สำหรับ วิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะมีสอนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เอาสิ่งแรกนะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ มันจะเข้าหน้าของ getresponse นะครับ การเข้านะครับ แนะนำให้เข้าผ่านลิงก์ที่แจ้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่อยู่ใน Business School นะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าผ่านลิงก์ของท่านเองได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่านลิงก์ของผมนะครับ เอาสิ่งแรกนะครับ เข้ามาเสร็จนะครับ ให้เข้าไปที่ pricing นะครับ กดเข้าไปที่ pricing นะครับ มาดูวิธีการเปิด account free นะครับ ผมเองจะไม่แนะนำการเข้า account ด้วยการ เข้า getresponse โดยตรงนะครับ ก็คือจะแนะนำเข้าผ่าน affiliate นะครับ มันจะเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์มากกว่า นะครับ โอเค สิ่งแรกนะครับ การเปิด Account ฟรีนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ พอดีเบราว์เซอร์อีกตัวหนึ่งผม ซึ่งมันโอเคกว่า ผมใช้เปิด Account อยู่แล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้อีกเบราว์เซอร์หนึ่งซึ่งไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็คือ Internet Explorer นะครับ ล็อกอินนะครับ อย่างแรกเราจะล็อกอินด้วย ตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ สมมตินะครับ ตรงนี้ขอใช้ชื่ออื่นแล้วกันนะครับ พอดีผมมี Account อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ชื่อที่ล็อกอินนะครับ password confirm password นะครับ แล้วก็ first name นะครับ แล้วก็ไปที่อีเมล นะครับ กด sign up free ตรงนี้ได้เลย รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับในการเปิดนะครับ สิ่งแรกก็คือเขาจะแจ้งให้เราเข้าไปในอีเมลนะครับ เราเข้าไปในอีเมลของเราด่วนเลยนะครับ ขอเปลี่ยนเบราว์เซอร์นะครับ เป็น Firefox แล้วกัน Explorer รู้สึกว่ามันจะอืดมาก นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ถ้าไม่เห็นในกล่องจดหมายนะครับ ให้ลองเข้าไปดูใน ไม่แน่ใจวิ่งเข้าไปในจดหมายขยะไหมนะครับ ไม่เห็นเดี๋ยวนะ โอเคมาแล้วนะครับ จะมีเมลมาจาก getresponse นะครับ แล้วบอกว่า welcome to getresponse please active your account นะครับ เราสามารถที่กดเข้าไปได้เลย รูปภาพมันจะไม่เห็นนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ แสดงรูปภาพนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยรับอีเมลจากคนส่งคน ชื่อนี้นะครับ โอเค มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ จะเขียนว่า active your account now นะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องผมอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับ มีขีดดำๆเยอะๆนะครับ ต้องขออภัย กดที่ active account now นะครับ กดเข้าไปเลย ท่านไหนที่ไม่ได้เมลจาก getresponse นะครับ ให้รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้นะครับ มันจะมี ก่อนหน้านะครับ มันจะมีให้เรากด ว่าไม่ได้รับอีเมลนะครับ โอเค ตรงนี้ Active เรียบร้อยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือลองล็อกอินนะครับ กดล็อกอินที่นี่ นะครับ แล้วก็ใส่ username password ที่เราตั้งเมื่อกี้ กดล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าขึ้นบอกว่า hello นะครับ แล้วก็ชื่อเรานะครับ ตรงนี้การสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ account free นะครับ กับทาง getresponse นะครับ สามารถที่จะมีพูดง่ายๆคือฟังก์ชันครบ 100% ในการเล่นนะครับ แต่ว่าจำนวนอีเมลที่อยู่ในระบบได้ไม่เกินแค่ 10 เท่านั้น นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จนะครับ สิ่งแรกเราต้องใส่ข้อมูล detail ของเรานิดนึง นะครับยกตัวอย่างนะครับ ใส่ให้ครบนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะเป็นการสื่อสารกับคน ต่างประเทศนะครับ โอเค อันนี้ไม่ต้องใส่นะครับเราก็อัปเดต detail ได้เลย โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะเล่น Account ได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวจะมีสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอเช็คตารางนะครับ จะมีแจ้งไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ